หนังผี เบิ่ง
ให้ยายรำไหม ฮะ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  เฮ็ด
ยาย
เฮ็ด
ได้จักปีแล้วเจ้า
52ค่ะ
52ไม่ยายเพิ่นก็จะเป็นเว้าเป็นหลานก็บ่เป็นเรื่องมันผู้ข่อยพากันเบิ่งซุมื้อเนาะ ยายบายนี่ก็ได้ โอ้ อีพ่ออีแม่คือบ่มา ฮะ พุ่น
เต้นไงมันไปแอบอยู่นั่นแม่
ไปพุ่นไปพุ่น น้องควาก็จะขายรูปเบิ่งพุ่นไป ปัญหาจะได้รูปแม่ป่าเป็นตะผู้ใหญ่เป็นตะผู้เมียหมู่เมียอย่าง
มาสืบพินเด้อผู้ใดก็ได้ เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
เอาจะได้ใจได้ไหมนะ
ตอนนี้กำลังรำอยู่นะคะ มาแล้วนะคะมานะคะ ชอบพิน จ๋า เอ้ยยาตาดีนะเฮ็ด เอาไม่เป็นเหมือนตาไม่เป็น เอาไหม หนูเอาไหม ตาทำเล็กๆเป็นไหม เอาให้หนูสองอันได้ไหมตาเดี๋ยววันหลังหนูมาเอา รู้สึกว่า
มันยังหลายวันอยู่
บอก
มันเล็กกว่า เท่านี้ได้เด็กเล่นได้
อันนี้มันหนักเนาะ
อันนี้มันหนัก
นี่หนัก
เดี๋ยวจะทำเล็กมาอะไร
ทำเล็กมาให้สองอันนะเดี๋ยวหนูมาเอา วันไหน ประมาณ เดือนหนึ่งได้ไหม
โอ้ยไม่ปานนั้น
มัดปานนันเต
นั่นไง
มีเสียงเพลงอย่างนี้ด้วยนะ จ๋ามันหล่นเหรอลูกเฮ้ยทำไมมันหล่นดิเนี่ยมันหล่นอย่างเงี้ยเหรอ มันหล่นหนูก็ดึงลงอย่างนี้ไง เนี่ย นั่นไง ทำให้น้องเพชรน้องพลอยหนึ่งนะคะตาสองคนแฝดคนนั้นน่ะหนึ่งคนนึงเนี่ย ไปเขาจะแย่งกัน ชอบแล้วนี่
เขามีแววเว้ย เขาเล่นเลย เขาเล่นเลยเขาเล่นเลยเล่นเลย นั่นแหละมีแววอยู่
ติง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 ติ ติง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 ยิ้มปุยปุยนะ ตะละละตะติงนะติงนะติง ตึงดึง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 ตึง นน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 
น้องมาดูน้องมาดู
มาเร็วมาแล้วเลยเพลงเร็วๆวะ แนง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  มาลองเพลงไงแน่นี่ สั่งตาแล้วให้ตาทำสองอันเดี๋ยวมาเอาอันเล็กๆอ่ะ แดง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 อาตา ไล่ให้หน่อย ยายอ่ะ นี่อย่างแม่เป้ง พึ่งน้อยพึ่งดำ
ยิ้มไม่รู้ยิ้ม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 หน่อยยิ้มหน่อย เอาผู้ดานก็อย่างไร
กำลังสั่งอยู่ค่ะ ตาเอาให้ไหม เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ตานะ ไม่ยังเหรอ อันนี้ไม่ได้นะอันนี้